นอกออกมา
ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม
จ้า
คลิปนี้พอครับทิศบาจนบนอีกเช่นเคยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องทิศบาจนบนมาส่งมอบครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากที่เมื่อวานนะครับช่วงเช้านี้คือทิศบาจนบนมาส่งมอบอยู่อำเภอนะครับ สุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมพี่น้องนะครับอันนี้ FC
ต้องการดูดอากาศ
ลูกค้านะครับ
กว้าง
ราคาเงินสดนะครับผม
ถ้าเขาเป่าจากนอก
775,000 บาทนะครับพี่น้อง
เพราะว่าลมมัน
ก็สำหรับนะครับ
รับ
สำหรับรถคันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณคุณพ่อสมคิดนะครับจำปาเทศนะครับผม ที่
เป่า
ไว้วางใจนะครับและก็เลือก
ข้างในเกี่ยวว่า
นะครับ ใส่บริการของทิศบาจนบนนะครับขอขอบพระคุณนะครับท่านนะครับ เลยจากใจจริงนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจริญใน นะครับ ก้าวหน้านะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ธุรกิจของท่านนะครับผม ให้เจริญยิ่งลำดับเรื่อยๆนะครับยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ อันนี้ก็มาส่งมอบครับเป็นอุปกรณ์3อย่าง จะมีตัวรถแล้วก็ใบมีดดันดินแล้วก็พานพ่วนนะครับแล้วก็จะเป็น โรตารี่พี่น้องนะครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นะครับนี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้อันนี้คือบ้านเพิ่นกำลังสร้างนะครับอีกหลังนะครับ อันนี้เป็นทีมของทิศบาจดีบนเพิ่นกำลัง แนะนำนะครับแนะนำการทำงานแนะนำการทำงานให้กับ ทาง นะครับ ผู้ที่ใช้รถ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ
ตะเกียงตัวนี้
นี่ครับ
การหม้อน้ำ โอ้ที่รถ
ประมาณนี้เลยครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นจอห์นเดียร์ 5050D ครับ
เพราะว่าเขาจะใส่ตะเกียงหนาที่ครับ
อุปกรณ์นำ 3 อย่างเลย
ตะเกียงหนาเป็นที่
ครับ
แต่ถ้าหลอดตะเกียงหนาว่าไรมันจะหลอดทะลุหม้อน้ำเลยหม้อน้ำมันจะห่างกว่าตะเกียงหนา
อืม
เดี๋ยวบุคคลที่คอยป้านติดข้างในจะติดจากข้างนอกซะส่วนมาก
ครับ
มันมีเขากับเบิ้งใส่
นี่ก็จะเป็นการแนะนำครับเบื้องต้น
ไฟส่องเนี่ยพยายามเบิ้งความร้อน
นะครับ
ว่าดอก
ประมาณนี้นะครับ
ดอกหนาเขามีพวก เปียกฟางมันจะกระจาย เพราะว่าลมมันจะดูดจากข้างหน้าครับพอลมหม้อน้ำมันจะดูด
นะครับ
ผ่านตะแกรง
นี่เป็นการแถมเบสช่วงล้อนะครับพี่น้องแถมเบสช่วงล้อ1คู่นะครับ
ถ้ามันปิวขึ้นหรือมันฟู
เบสช่วงล้อครั้งละ50กิโลครับ
เดี๋ยวสอง
ครั้งละ50กิโล ประมาณนี้ครับนี่ยังไม่ได้ใส่ขี้เมาครับแต่ว่าจะแนะนำก่อนนะครับ
มาลูบบ่อยๆเบิ่งลมน้ำมันผิดปกติเนี่ย
แนะนำการทำงานแนะนำการ
มาลูบ
ดูแลรักษารถเบื้องต้นก่อนนะครับผม
เพราะว่ามัน จะดูดเพราะลมมันดูดเข้าไปข้างหน้าครับจากข้างในเข้าไปผ่านเครื่อง
ประมาณนี้เลย นะครับ
วันนี้มันติดเขาหลายๆมันจะไป
ครับ
ลมมันจะเข้าบ่ได้
50แรงเทอร์โบนะครับผม
นี่ความร้อนมันจะเพิ่มขึ้น
50แรงเทอร์โบ
แม่นก็พยายาม จอดพักเขากินน้ำจอดยั้งนี่แหละครับ ลูกๆมันพัดไปปลายนะครับ
นี่ครับ
เราตลอดนะครับแต่ว่า ในระหว่างมือเขา
ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ตรวจอากาศ
สวยงามอีหลีครับ
จอดทานผ่านนี่ไปได้
<laughs> สวยงามสวยงามครับพี่น้อง
ตอนสอบก็
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยครับเด้อคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับผมคุณพ่อนะครับ สมคิดนะครับจำปาเทศนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านที่เขามารับชมนะครับแล้วก็ที่มาใช้บริการของเทศบาลจันทบุรีนะครับผมก็จะพยายามบริการให้เต็มที่
เอาน้ำเจียนยังเลยครับแต่มันมีฝุ่นมีหยังเอาน้ำเจียน
ที่สุดนะครับ สุดความสามารถของทิศบาจนบนเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
น้ำ
ทิศบาจนบนขอกราบสวัสดีครับ